โอ้ยเอาใส่ได้ไหม
เออมันหักกูแล้วหักกูแล้ว
สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยขาบ้านสูงแมวนะครับเมื่อนี้เดี๋ยวผมกับสิพา เอฟ ซี มาเอาต่อไปเลี้ยงคือเก่านะครับเนาะวันนี้ก็คือเก่าครับเทคนิคเอาสดนะครับเนาะคือลังต่อเนี่ยมันยังบ่ใหญ่ยามนี่เดือนเจ็ดเนี่ยเมื่อนี้ก็แห้มหนึ่งคำเดือนเจ็ดนี่ต่อมันกำลังเสากำปั้นนะครับเนาะกำลังพอเอาดีเอาไปเลี้ยง นะครับผมก็เอาไปแล้วประมาณ สามสี่ ห้างนะครับเมื่อนี้ก็จะไปเอาอีกห้างหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็ มันอยู่ตามนะครับแล้วก็เหมาะในการเอานะครับเดี๋ยว อ่าเข้ามาเบิ่งห้างต่อก่อนครับไปไปนำกันครับ
พี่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 
เฮ้ยมัน
พี่ทาง
นะครับ อยู่ไหน
พี่ทางเลยเออ
ตอนนี้วะ
อะไรนี่แหละ
มาเอาเอามาเอามาก็ไม่ให้นกเพียง
มันก็จุก
โอ้
เกือบต่ำจังว่ะ
โอ้
เกือบว่าขึ้นไปกกมัน
กบ กบ
นี่เลยอันนี้เด้
เฮ้ย
อันนี้ไปความมานี่
มีความอยู่บอก
เออนี่ไปนี่แหละนี่
ก็ขนุนน้ำไว้
อืม ขึ้นนี่
กบบ่เฮ้ย
เออขึ้นนี่
โอ้ยเอา
ขึ้นนี่แหละนี่ นี่ห้างไม่บ่นี่ขนาด
โอ้
บ่ได้ยากเลยเด้ เขาเอาเขาบอกเขาไหวมาเอาไปเลี้ยงแล้ว นี่เห็นบ่นี่น่ะ
เอาอยู่หั่นน่ะ
เห็นเลย
เอออันนี้แหละเขาว่านะ
ฮะ
อันนี้แหละเขาว่านะ
เฮ้ย
ช่วงสิบ่ใหญ่
ไง นี่เลยคันเอาไปเลี้ยงให้ก็มาไง
เอา มานะครับทั้งต่อนี่นะ มันย่านมันบ่ใหญ่อยู่นะครับแต่หากสิเอาครับห้างนี้ก็ได้เพราะว่า
นี่
ลักษณะห้างต่อนี่มันนี่นะครับ
แต่พอตะโกนมาได้
มันมีตัวนี้มันย่านมันบ่ใหญ่แต่หัก กันเราสิลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
ไง
ลองเบิ่งมื้อนี้ อันดับแรกนี่เฮากะสิ
ไอ้
ใส่
มันมีสองหูได้สองหูได้
ฮะ
สองหูได้
ใส่
หูหนึ่งทางพี่ได้มันทางพี่ได้อยากไปใกล้ได้
โอ บ่แม่นบ่มีหู
นี่พี่พี่หูพี่หูนอกพี่
โอ้หูได้นี่หูลุมบ่แม่น
หูรุมหูแม่นได้มันจะกัดไปใส่หูพี่ได้หูพี่ได้หูนอกพี่ได้
โอ
มีน้อยนะหัวลอยหัวปันไหนจะไปสู้สู้งานไม่ได้
้ อือฮะ
แต่ถ้าสู้งานไม่แล้ววะ
นะ นะครับ
เดี๋ยวจะพาเข้าไปปิดได้ จะพาเข้าไปปิดได้เหมือนทั้ง
แต่ว่าหูลุ่มนี่มันมีหูบ่ออกแล้วมั้ง
จนยังมึงดิ
ติดแต่ตัวหูลุ่มนี่มันบ่แม่นครับหูลุ่มอัดแล้ว
เออหูเทิงหูเทิง
เออมันเหลือแต่หูเดียว มันนี่กะสินะครับอันนี้อีกห้างหนึ่งเนาะครับเนาะตัวนี้นั่น
เห็นบ่
ตัวนี้แล้วมันสิเป็นคู่มันนะครับคือว่าธรรมดาห้างต่อมันอยู่เป็นคู่ครับห้างนี้ยังน้อยๆครับ อยู่ประมาณทางหกเจ็ดห้างเนาะ
เห็นบ่น่ะ ขนาด
หกหกหกเจ็ดแม่น่ะ
อืมขนาด
ยังดำๆอยู่ครับ
ยังน้อยนะเนี่ยหากเฮ็ดจังหวะหากเริ่มมา
อืม แต่ว่าตัวนี้ก็เดี๋ยวสักหน่อยสิมาเอาครับ เอฟ ซี กะเอาก็คงสิบ่ยากปานใดเนาะอยากสูงเนี่ยอยู่ ขึ้นผู้เนาะขึ้นทั้งผู้เนาะ
อืม
ขึ้นทั้งผู้จึงตัดเอาครับตัวนั้น ก็เป็นอีกห้างหนึ่งเนาะครับเนาะมื้อนี้ ก็มาเบิ่งไว้อยู่สองห้าง เอาเองครับ เพราะว่า เอ่อเขาเรียกว่าในใดให้ผู้อื่นเอาให้ดุแล้ว นะครับรอบนี้ก็สิลองเอาเอง
พี่พี่ก่อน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  มันออกบ่ เอา ปิดปิดก่อนปิดก่อนนี่ ยังไงไม่เลย
เอฟ ซี ครับเมื่อกี้ก็เกิดเหตุการณ์ ที่เฮาบ่คาดคิดเนาะครับเนาะ ก็ ต้องพักเนาะครับเนาะให้แม่มันเข้าก่อนยังบ่เบิดครับให้แม่มันเข้าเบิดซะก่อนเฮาจังสิ ทำพิธีใหม่นะครับที่จริงนะ เฮาต้องมีกระดาษเทปกาวมาปิดนะครับอันนี้ บ่มีหยังปิดเลยครับกาวาซีเอาแบบสดๆ เอฟ ซี ได้เบิ่งแบบ มาตรฐานมาตรฐาน นี่มีวิธีครับเฮาสีไว้ยัดเข้าหูมันเลย
เออ
เนาะ
อืม
แล้วยัดเขาเพราะว่า มันจังสี รวดเร็ว
อืม
อืมว่าเอาออกเอาออกง่าย
เออดึกบึดเลย
อืมอืมอืมเอาเอาเอานี่นี่นี่
การเนาะ
ในการ เปลี่ยนมือใหม่ครับ เอฟ ซี
เจ้าสาถุงไทยเด้อ
ฮะ
เจ้าสาถุงซบเอาเด้อ
เฮ้ยก็บ่ไหวปานนั้นแหละวะ
ได้ยัง
ใหญ่บ่ฮังนี่นะมัด
ไง ไงนี่เด้
อืม
เห็นบ่เจ้าเจ้าเห็นบ่อยู่ในมันในกงยางไง
นี่สิ
มีในกงยางไกลนะ
มีบ่บ่อยู่นี่บ่
บ่ตะกี้เห็นไหม
เออเห็นอยู่
อ่านมาตั้ง
ปิดแต่แม่
ไม่ได้ไปถึงบ่
ฮะ
ยังตียังอยู่ไปเลยนะ
สีมันก็บ่ออกนะ
นี่นี่
เฮ็ดได้
ไม่มองนะไม่มองนะ
ฮะ ปล่อยปล่อยออกแล้วออกแล้วมัดออกแล้ว ออกไปหนึ่งแล้ว ปล่อยเออ ปล่อยเลย อยู่แม่หนึ่งได้ ฮุบเลยบ่
โอ้โหเลยเลย โอ้ยเอาใส่ได้ไหม
เออมันหักกูแล้ว หักกูแล้ว พอได้มาแล้วนะครับ มันเอาสด รอบนี้นี่เอามาแล้วนี่ผมสิ ผูกใส่กกยุงคือเก่าเนาะครับเนาะแล้วก็ยังสิบ่ปล่อยถุงนะครับ อีกประมาณสัก จักหน่อยสิมาปล่อยถุงครับ เพราะว่าให้มันเข่าซะก่อนนะครับเนาะ อ่ะ นะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวนี้ผมสิไปดึงอัน อันนี้ออกครับ นุ่นออกดึงแล่ๆเลยนะครับ เอฟ ซี เนาะ คือเฮาเฮาตอนนี้เฮาผูกแล้ว แต่ว่านุ่นมันนี่ ยังบ่ออกครับ วันนี้ก็สิดึงนุ่นแล้วก็สิแล่นเลยเนาะครับเนาะ เซฟกี่ก่อน อาจสิบ่เห็นช็อตนี้เนาะครับเนาะ อืม อืม นี่นะครับ ดึงแล้วก็แล่นเลยเด้ เอฟ ซี เอ้ย ดึงแล้วก็แล่นเลย ดึงแล้วก็แล่นเลย หนึ่งสองอึ๊บ ครับตอนนี้ก็ยามมื้อเช้าเนาะครับเนาะ เฮากะ มาเบิ่ง อีกที่หนึ่งนะครับนี่ ผมก็ รี่เข้ามาใกล้ๆนะครับเนาะ เอฟ ซี นี่ก็คือ ห้างต่อที่เขาเอามาไว้เมื่อคืนนี้ นะครับ ก็ ก็บ่แน่เนาะครับเนาะว่ามันสิ แต่ว่ามีแม่นะครับ เอฟ ซี เห็นบ่ นะครับทหารแม่ทหารมันก็ออกมาปุ๊บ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  คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ผมว่าน่าจะ บ่มีปัญหาหยัง เอาไว้สำหรับครับสวัสดีครับ